ความสุขของเราคือการกิน กินแล้วกูมีความสุขก็เลยกินไปเลยค่ะ ไม่สนใจอะไรแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อฟิลนะคะ มาลดขนาดกระเพาะลงให้กินได้น้อยลง ส่วนตัวเนี้ยคือเคยลองลดหลายๆวิธีมาแล้ว หลักๆก็คือกินคีโต แล้วก็ไม่ทานข้าวเย็น ก่อนจะกินคีโตคือน้ำหนัก 115 พอไปกินลดเหลือประมาณ 105 โล ถามว่าลงไหม ลงโล 2 โลค่ะ แล้วก็ขึ้นมาอีก เราอดใจไม่ไหว เราก็กลับไปกินเหมือนเดิม กินหมูกระทะ กินอะไรแบบเนี้ย ดีดกลับมา 120 เลย ถามว่าเคยโดนล้อไหม ก็เคยค่ะ แต่เรารู้สึกว่าแบบว่าคำพูดของคนอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอามาเก็บมาใส่ใจตลอดเวลาก็ได้ เวลาไปหาหมออะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะบอกว่าหนูลดน้ำหนักนะ เพราะหนูอายุแค่นี้แต่ความดันหนูสูงมาก ถ้าหนูไม่ลดอ่ะมันก็จะตามเสี่ยงเป็นเบาหวาน ต้องควบคุมแบบนี้ตลอด แต่พอผ่าตัดเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าความดันเริ่มมาปกติ ส่วนของร่างกายก็คือดีขึ้นหลายอย่างมาก รู้สึกว่าตัวเองเบาตัว รู้สึกว่าฮอร์โมนตัวเองเริ่มกลับมาปกติ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่หนูจะผ่าตัดอ่ะ ประจำเดือนคือไม่มาเลย ไม่มาโหเป็นปีได้แล้วมั้งคะ เพราะว่าน้ำหนักตัวเรา เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะน้ำหนักตัวเรา แต่พอหลังผ่าตัดเสร็จแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ฮอร์โมนก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ ผ่าตัดได้ประมาณ 5 วันมั้งคะ ประจำเดือนก็มาเลย คือมาเร็วมากงงเลยค่ะ ตอนแรกเราก็กลัว เพราะเราไม่เคยผ่าตัดอะไรแบบนี้มาก่อนใช่ไหมคะ ตั้งแต่เด็กเลยอะไรแบบนี้ เข้าห้องผ่าตัดไปก็กลัวอะไรแบบนี้ หมอก็มาบอกตลอดไม่เป็นไรแป๊บเดียวเดี๋ยวสักพักก็เสร็จแล้ว ตื่นมาแล้วก็โอเคแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ การผ่าตัดกระเพาะแบบลดขนาดกระเพาะให้เรากินได้น้อยลงอะไรแบบนี้มันดีมากๆ ลงไป 11 โลแล้วค่ะ ภายใน 10 วัน ก็เร็วมาก เร็วกว่าที่คิดมากๆ แถมราคาเขาก็โอเคเลยไม่แพงจนเกินไป คือคุณหมอจะดูแลตลอดเลยค่ะ ไม่ทิ้งคนไข้เลยค่ะ ก็ฝากโรงพยาบาล WIH ไว้นะคะ ก็คือการผ่าตัดแบบนี้มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด